Cheer up, everyone.
ให้มันดันมาครับ
I am on behold the flame.
โอ้
I'm not going to make it.
ยิงได้ยับๆเลยอ่ะดูดิ ดีทุกคนด้วยนะครับผมมาบีนะครับ วันนี้คือ ไปเจอใน Steam มา มันคือเกม เป็นเกมแบบแนวยิงแต่เป็นการ์ตูนอ่ะ ก็เลย แบบอยากลองเล่นดูนะครับ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เบื่อเคาน์เตอร์ ช่วงนี้ก็เพื่อนก็เบื่อกันด้วยก็เลย จะหาเกมใหม่เล่นกันครับ ก็เลยลอง ค้นๆไปดูใน Steam มาเจอเกมนี้นะ เพิ่งผมเพิ่งลองเล่นไปนะครับเลเวล5อยู่เลย ก็เกมถือว่าสนุกนะ เราผมว่าการ์ตูนอันเกมแบบแนวการ์ตูนอย่างเงี้ยผมไม่เคยเล่นไง รู้สึกว้าวครับ ก็เลยแบบคล้ายๆเหมือนฝึกเล่นดูเงี้ย ตอนนี้ก็พยายามแบบ ให้เล่นให้ตัวเองแบบ เลเวล10นะครับ เพราะว่าลงแรงมันต้องใช้นะครับเลเวล10นะครับ ไม่รู้ว่าแบบเจอแบบ แรงโหดๆเนี่ย เจอคนเล่นเก่งๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่เกมนี้แบบ ในมุมมองผมนะ ยิงแป๊บๆก็ตายอ่ะ ยิงแป๊บๆก็ตาย ยิงสนุกอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย รูปอะไรวะเนี่ย วอลเปเปอร์มันสวยมากเลย นี่ต้องใช้ตัวนี้เลยครับ
I'll always be here if you need me.
มันใช้ skill ได้ครับ อย่างน้อยเคยฮิวให้เพื่อน แต่ตัวอื่นนี่ผมไม่รู้เลยนะ
Let's get started.
ผมเล่นแค่2ตัวเลยอ่ะ คือถ้าเล่นแบบ3-3เงี้ย เนี่ย3ทีม3คนเนี้ยผมจะใช้ตัวเนี้ย ตัวฮิวเนี่ย แต่ถ้าแบบพอแบบ เป็นด่านแบบด่าน payload หรือไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอวางระเบิดอ่ะ เนี่ยผมจะใช้ไอ้น้องป้อมเลยเนี่ยผมจะเรียกว่าน้องป้อมเนี่ย ตัวเนี้ยตั้งป้อมอะเล่นสนุกมากเลย ปืนมันแรงจัดเลยครับ ทำไมตัวละครเขาครบกันหมดเลยอะ หรือว่าผมเพิ่งมาเล่นผมไม่มีของหรือเปล่า
準備フェーズ。
ใช้ setting ประมาณนี้ สติ๊กมาวันนี้ เดี๋ยวอันนี้ warm up อยู่ ตัวละครเท่มากเลยครับมันมีการหลบแบบลูกปืนอย่างนี้เลยนะ
まもなく準備フェーズが終了。直ちに戦闘の準備を。
ทำให้เป็นตัวบาง แล้วก็ หลบเข้าไปใน กำแพงเงี้ย ไต่กำแพง ตัวละโหถือว่า
3、2、
ดีนะดีนะ
1、戦闘開始。
แต่ตัวละโหผมรู้สึกว่า ตัวละครมันวิ่งแบบช้าๆแปลกๆแต่ ก็เล่นได้ครับ
ファーストブラッド。
นี่
Processing complete. Kill streak.
โอ้ย อยู่ข้างล่างเสียเปรียบนะผม
Very graceful.
กระโดดกด control กลายเป็นตัวแบนๆครับเหมือนล่อนนะล่อน
I've been hit. Processing complete.
ไป
I've been hit.
ไป โอเค
Processing complete.
チームシールド強化がアクティベートされました。
Kill streak. I've been hit.
โอ้ย
Please accept my help.
เจอคนเก่งแล้วว่ะ
This is how I fight back.
โอเค เขาได้อยู่เราอะ
Kill streak. Wish granted. Victory is a
อ๋อหลบไม่ทันนะมันกลายเป็นวิ่งไม่ได้แล้วถ้าเวลาตัวแบนอะ
ファーストチームが20点に到達。
Processing, please accept my help.
เก็บไป ข้างหลังเข้า โอเค
Kill streak.
เฮ้ยฮิวก่อนเพื่อน
Guardian Star.
決勝フェーズ。逆弦化ストームが発生します。注意してください。
ไม่ทันเพื่อน
Processing complete. Kill streak.
ช่วยไม่ทันอ่ะ
Guardian Star, Guardian Star.
เอาอยู่ มันได้ยินเสียงข้างบนหรือเปล่า โอ้โห ไอตัวเนี้ยปืนแรงมาก ผมเจอหลายหลายรอบละคือแบบทุกคนเลยยิงปืนยิงทีแบบแรงแรงจริงแรงจริง
ファーストチームが30点に到達。
Don't let me down, Protector! <laughs> Very graceful. Please accept my help. Guardian, I've been hit.
เพื่อน ได้อยู่เพื่อนน่าจะคิวได้โอเคสวย
Guardian Star ready.
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไร มันมีตัวที่ใช้สไนด้วยนะครับ
Guardian Star.
เฮ้ยสไนมา ใช่ปะ
Processing complete. Please accept my help.
เฮ้ยต่อไปครับ ภารกิจเสียงลาย โอเคสวย นี่
Processing complete.
หลบได้
Guardian Star ready.
นี่เลย
Guardian Star.
チーム武器強化がアクティベートされました。
ไม่ตายเลย โอเค
Processing complete. Please accept my help.
เพราะว่ามันรี ตาร์ทอยู่ ไปเลย
This is how I fight back.
ไม่หลังเข้า
味方チーム残り5キル。
Yep.
เฮ้ย
Processing complete. I've been hit.
รอ
Please accept my help.
ไม่ได้ เฮ้ย เห็นไหมครับกด control แล้วมันหลบอ่ะ
Processing complete. I've been hit.
味方チーム残り1 キル。ビクトリー。
โอเค
The stars will watch over you all.
เป็นเกมที่เล่นสนุกนะสำหรับผมอะ มันต้องสุ่มแบบสุ่มปืนเนี่ยไม่ใช่ว่าเชิงว่าสุ่มปืนอะแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเซตของแบบไหน โอคิวไป21ตัว แต่ damage ผมน้อยมากเลย มาแล้ว ตอนนี้จะเล่นเลยอะแบบเดิมเปล่าหรือว่า แบบใหม่ไม่รู้นะมันจะมีอีก2โหมดอะที่ผมได้เล่นนะมันจะไป ดัน payload กับ เขาเรียกว่าไง เนี่ย เฮ้ยแต่อันนี้ deathmatch เออ deathmatch นี่น้องป้อมเลย ผมนี่น้องป้อม อย่างเดียวเลยหนึ่งในใจ
I have received your request.
กดก่อนเลย ครับ
ฮัลโหลเห็นมาม่าที่ส่งให้ไหมอยากกินไหม
มาม่าอะไร แพ
<laughs> มาม่าเกาหลี
งแพงเอาแบบ
ไอเผ็ดเผ็ดอ่ะ
50กว่าบาทเลยเอามาม่าธรรมดาที่มันเป็นมาม่าถุงดำเหมือนกันนะแต่เป็นของมาม่า อันนั้นมัน10กว่าบาท
อ๋อของโอเคของนิชินน่ะเหรอ
ใช่
โอเคโอเคงั้นเอาอันนั้นสองห่อเนาะ
โอเคครับ
งั้นเอาสามห่อดีกว่ากินด้วยกัน
โอเค
โอเคโอเค
มาแล้วฮะ ทีมงานน้องป้อมเลย บอกเลยกระสุน50นัด เหมือนจะเป็นลูกซองนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
Shield activated. ファーストブラッド。
เห็นไหม
Don't stand in Kanami's way.
ลูกกระสุนมันเยอะครับมันได้เปรียบ เห็น ไหม
A piece of cake. Move.
โอ้ยโดนด้านข้างยิง
I have let my family down.
แต่ยิงหัวเนี่ยคือแบบแรงขึ้นเยอะมากเลยครับ
Watch out for grenades! Check out my Windstorm grenade!
Shield activated.
เฮ้ย ลบ ลบลบ
I have let my family down.
มันจะยิงยากขึ้นครับถ้ามันเป็น
This is what happens when you mess with me.
Processing complete.
ระวัง
ファーストチームが20点に到達。
Shield activated.
Everyone, don't stand in Konami's way. I sing the song of gunfire. Twin storm grenade.
We won't.
I got two as well.
โอเค เจอกระสุนมา
Two birds, one.
เห็นไหม
A piece of cake.
ยิงหัวหนุกมากเลยครับ
You
Shield activated.
ファーストチームが30 点に到達。
That wasn't challenging at all.
Oh no, I'm not going to make it.
I have let my family down.
ไม่จำเป็นต้องโดดก็ได้แล้วแหละแต่ถ้าโดดมันก็ยิงหัวยากครับ
You let your guard down, huh? Two as well. Windstorm grenade!
Shield activated.
I
I have let my family down.
Oh no, I'm not going to make it.
This is what happens when you mess with me.
味方チーム残り10キル。
That wasn't challenging at all.
Two birds, one stone.
เพื่อนยิงกันเก่งมากเลยนะยิงกันคมมาก
味方チーム残り5キル。
เฮ้ย
Shield activated.
วูบหลบกันหลบกันหลบกัน
Oh no.
หลบ
Ride the momentum and finish them.
味方 チーム残り1 キル。
โอเค เฮ้ยเพื่อนยิงกันโหดเกิน
ビクトリー。
ไม่ทันได้ยิงใครสักคนเลย
Is that it? I barely sweated.
เดี๋ยวดูสกอร์รวมกัน เฮ้ยผมก็ถือว่ายังไม่กระจอกนะ assist เยอะเกินไป <laughs> assist เยอะไปหน่อยแต่ก็ถือว่า โอเคเลยแต่เพื่อนยิง14อะดูดิ42มาแล้วโอ้โหรอบนี้ มาไวไว ขอให้เป็นดัน payload อะผมอยากได้ดัน payload มากเลย หรือว่า นี่ไง พูดไปทันขัดคำนี่ไง เป็นดัน payload
攻撃準備。
นี่เลยเนี่ย
超限隊を選択してください。
ตัวนี้เลย บอกเลย น้องป้อม
I have received your request.
น้องป้อมผมขี้โกงเสมอ เหมือนบัตชันเลยอะเหมือนบัตชันใน Overwatch เลยอะตั้งป้อมเหมือนเปิดอะไรนะไอ ทำให้เป็นป้อม บัตชัน แต่ข้อเสียบัตชันก็คือมันไม่มีเกาะไง แต่ไอตัวเนี้ยมันมีเกาะครับ มันมีเกาะอยู่ข้างหน้านะครับ มันต้องยิงแบบ ลุมยิงไอตรงเกาะ ไม่งั้นก็ยิงตรงขา เกาะมันอะเกาะมันถือว่าถึกนะ คือถ้าแบบ พลาดแม้แต่นิดเดียวอะถ้าสมมติว่าพลาดให้ผมเห็นแม้แต่นิดเดียวนะ คือแพ้เลยนะครับ เพราะมันแรงครับ ปืนมันแรงมาก เอานี้ก่อนอันดับแรกอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ในป้อมนะครับ แต่อันดับแรกคือต้องตั้งป้อมรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเขาจะดันมานะครับ ช่องแรกเขาจะดันก่อน
まもなく開始。戦闘準備。5、4、3、2、1。輸送車をエスコートしてください。
You can't escape my gun.
นี่ไง เห็นไหมฮะ
Take a nap.
บอกแล้วผมบอกแล้วมันแรง
Sorry. My research is not
This is the
เห็นไหม
A piece of cake.
It's the scent of prey. Blazing sands, envelop this world. Tattletale installed.
ต้องเดินขึ้นไป
Windstorm grenade.
You can't escape my gun.
ไม่ไง ในเวลาของเราแล้ว เห็นไหมครับ มันจะมีโล่เห็นไหม จะมีโล่อยู่หน้ารถ เป็น ไง
A piece of cake.
แรง บอกเลย
That wasn't challenging at all.
บอกแล้ว แรงจัดเฮ้ย
Farewell. It's the scent of prey. Blazing sands, envelop this world.
<laughs> ตัวนี้โกง ถ้าเป็นฝั่งดันอะ เฮ้ย อยู่ฝั่งซ้าย
輸送車がチェックポイントに到着しました。
Blazing sands,
Gear up, everyone.
envelop this world.
I can't move. I
This is the
A piece of cake.
เห็นไหมครับ
Farewell.
Oh no, I'm not going to make it.
Tattletale installed.
<coughs> เฮ้ย
Windstorm grenade.
A piece of cake.
แค่นี้ดูดิ
It's the scent of
เอามาไม่ได้อะไรผมบอกให้
Blazing sands, envelop this world.
Cheer up, everyone.
Thrill of the hunt.
นู่น
Good. Nothing but prey.
ยิงเขายิงกันไปก่อน ลงมาไหมออกมาไหม
Take a nap.
Tattletale installed.
มันจะไปนัวกันอีกทีตอนท้ายครับ
Cheer up, everyone.
A piece of cake. That wasn't challenging at all.
I'm not going to make it.
Arise from the dead.
Windstorm grenade.
輸送車がチェックポイントに到着しました。
A budding flower fears neither wind nor rain.
Do not be afraid.
My gun hasn't had fun yet.
I'm not going to make it. I move towards a sea of...
This is your grave.
Cheer up, everyone.
มีฮิว
Blazing envelop the world.
My gun in... I'm ready. Full blast. Shield activated.
ชิวมาแล้วเห็นไหม คือมันยิงแล้วมันมีชิวอะครับ
Tattletale installed.
เหมือนเรามีเลือดเพิ่มอีกชั้นหนึ่งอะ
Cheer up, everyone.
ให้มันดันมาครับ
Piece of cake. I am on behold the flame!
โอ้ โห
I'm not going to make it.
ยิงเลยยับๆเลยอะดูดิ
A piece of cake.
Cheer up, everyone.
ข้างบน
Windstorm grenade.
A piece of cake.
輸送車がゴール地点に迫っています。
ลงมาลงมาลงมา
Tattletale installed.
Mighty Meow! Execute justice!
Prey.
อ้าวชนะเลยเหรอ
ビクトリー。
เขากันไม่ได้ครับ แต่ก่อนหน้านี้ที่ผม
You will remember me.
เล่นอะ แต่ก่อนหน้านั้นที่ผมเล่นอะคือแบบ ไอ้เชี่ยแม่ง ช่วงเนี้ยสุดท้ายเนี่ยมันจะยากมากเลยครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเกิดใกล้ครับ เขาแบบโถมทีโถมทีผมตั้งป้อมไม่ได้เลยเข้าไปในป้อมไม่ได้เลย แต่อันนี้ถือว่าง่ายเพื่อนเพื่อนซับดีด้วยแหละประเด็นอะช่วยฮิวช่วยอะไร โอเค ถือว่าสวยครับ นะครับเกมเล่นสนุกนะ มีคน add friend มาด้วย ถ้าจะแบบน่าจะคาใจหรือว่ายังไงหรือเป็นทีมเดียวกันไม่รู้อะ <laughs> แต่ตัวมันเกรียนจริงไอตัวเนี้ยต้อง
This was a real team effort.
ป้อมเราอะแต่มันอาจจะมีวิธีแก้นะครับต้องลองดูนะครับลองแบบแรงสูงๆดูก่อน แต่ก็ถือว่าเกมสนุกนะเดี๋ยวรอเพื่อนผมไออาร์ม มันทำอันหยุดงานก่อน เดี๋ยวน่าจะชวนมันเล่นด้วยก็น่าจะมีคลิปอันน่าจะ คลิปหน้าน่าจะมีมันเข้ามาร่วมแจมด้วยครับ อาจจะบ่นกันยับอะครับ แต่ไออาร์มันเหมือนสไตล์แบบไม่ค่อยชอบ แนวอนิเมะเท่าไหร่ คือไออาร์มันเป็นสายแบบแนวแบบ ออกแบบ ภาพสมจริงนิดนึงครับไม่ใช่ออกเป็นภาพแบบการ์ตูนแบบอย่างนี้ แต่ก็มันก็น่าจะเล่นแหละเพราะมันเป็นเกมยิงอะมันยิงได้หมดอะไอตัวนั้นมันแม่นหัวกับผมอีก นะครับมันไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับ
I won't forget that. <laughs>